ค่ะวันนี้เราก็ จะมาสอนส่งของขวัญให้เพื่อนในซีเปโต้นะคะ ให้เลื่อนลงมาแบบเราเลยนะคะ ก็จะไปคนนี้นะคะก็คือเพื่อนของเราเอง ก็กดไปที่หน้าโปรไฟล์ของคนที่เราจะส่งให้นะคะ ก็กดไปที่ ให้ของขวัญ นี่นะคะทุกคน สมมติว่าเราจะเลือกเป็น ราคาถูกแล้วก็จะส่วนอันนี้สมมุตินะคะ ก็เราก็จะเอาราคา1 บาทอันนี้ ก็กดส่งของขวัญไปเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะถึงทุกคนจะไม่พิมพ์ก็ได้ค่ะ นี่นะคะก็จะพิมพ์แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะกดส่งเลย โอ้ถ้าคนมีไอเทมอยู่แล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย